สวัสดีครับจากเว็บไซต์ jutara.com นะครับในคลิปนี้ผมขอนำเสนอน้องหมีอัดเสียงได้นะครับอัดได้ประมาณผม จับเวลาดูแลประมาณ12วินาทีนะครับผมสามารถเปลี่ยนฐานได้นะครับไม่ใช่หมดแล้วหมดเลยนะครับถ้าจะเปลี่ยนฐาน ให้เอาซิปเนี่ยลูดลงมา ฟับ จะเห็นกล่องถ่านอยู่นะครับผมเป็นถ่านกระดุมนะครับผม นี่นะครับสามารถเปลี่ยนได้ทุกเมื่อนะครับผม เดี๋ยวผมจะสาธิตการทำงานให้ท่านดูนะครับว่า มันน้องหมีตัวนี้มันทำงานอย่างไรบ้างนะครับผม สวิตช์จะมีแยกซ้ายแยกขวานะครับผมด้านนี้จะเป็นการอัดเสียงนะครับด้านนี้จะเป็นการเล่นเพลงนะครับผมเมื่อเรากด ปุ่มอัด นะครับ จะสังเกตได้ว่าจะมีไฟอยู่ตรงหน้าผากตัวน้องหมีหมายความว่า กำลังอัดเสียงอยู่นะครับผมนี่กำลังอัดอยู่นะครับผมปล่อย พอปล่อยปั๊บมันจะดังตึ๊ดๆหมายความว่าสิ้นสุดการ อัดเสียงเดี๋ยวลองมาฟังดูว่าที่ผมอัดที่ผมพูดอธิบายไปเมื่อกี้นี้มันเข้าไปในตัวน้องหมีบ้างหรือเปล่านะครับ
จะสังเกตได้ว่าจะมีไฟอยู่ตรงหน้าผากตัวน้องหมีหมายความว่า กำลังอัดเสียงอยู่นะครับผม นี่กำลังอัดอยู่นะครับผมปล่อย
เห็นไหมครับผม เดี๋ยวผมจะลองเทสให้คุณดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองนับ1ถึง10แล้วกันนะครับเอาง่ายๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ ด้านนี้บีบด้านนี้จะเป็นเพลย์นะครับ ฟังครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
12 วินาทีเนี่ยเพียงพอสำหรับ การที่จะอัดบอกรักใครๆบอก message อะไรต่างๆก็ได้นะครับผมหรือจะบอก message ที่คุณจะเกลียดก็ได้นะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวขอปิดท้ายหน่อยนะครับ สามารถสั่งซื้อสินค้านี้ได้ที่เว็บไซต์ jutara.com
สามารถสั่งซื้อสินค้านี้ได้ที่เว็บไซต์ jutara.com